สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษาในสัปดาห์นี้นะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนครูแตนอยากให้เด็กๆนั้นไปเตรียมใบงานนะคะสัปดาห์นี้ครูแตน ซีล็อกใบงานเอาไว้ให้นะใช้นะคะครูแตนก็จะเปิดใบงานของครูแตนเหมือนกันนะคะเอาละนะคะนอกจากใบงานแล้วนะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือด้วยเออไม่ใช่หนังสือสิดินสอโอ้ครูแตนนะคะอ่ะครูแตนก็เตรียมดินสอของครูแตนเหมือนกันนะเราก็มีดินสอทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราคุยกันในเรื่องของบทนี้นะคะคือบทที่สี่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะเรื่องของความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของอะไรนั่นเองของชุมชนนะคะเอาละนะมันเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะคะเขาบอกว่าชุมชนหมายถึงบริเวณที่มีคนอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มมีกฎมีระเบียบในการอยู่ร่วมกันนะคะนักเรียนและสมาชิกในครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนควรทำอะไรได้บ้างหนึ่งควรปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนเมื่อเอ่อเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะอย่างเช่นการ เคารพกฎจราจรนะเวลาเดินก็ข้ามทางม้าลายหรือข้ามทางสะพานลอยสวมหมวกกันน็อกนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ไม่ทิ้งขยะลงใน แม่น้ำนะหรือ อ่าให้ทิ้งลงในอะไรที่จัดเตรียมเอาไว้ให้นะให้ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนนั่นเองนะอันที่สอง เมื่อเราอยู่ในชุมชนนั้นเราควรที่จะช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนด้วยนะช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะดูแลรักษาความสะอาดของชุมชนร่วมกันพัฒนาชุมชนให้ก้าวหน้านะคะส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าภูมิปัญญาของชุมชนนะคะพวกนี้เป็นการช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนของเรานะครับเพื่อให้เราจะได้อยู่ในชุมชนอย่างมีความสุขและมีความสงบในชุมชนของเรานะอันที่สามเราจะทำอะไรได้บ้างอันที่สามเราก็ควรจะดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนนะซึ่งสาธารณสมบัติ คำว่าสาธารณสมบัติเป็นของของเราไหมไม่ใช่นะคำว่าสาธารณะก็คือเป็นของที่ทุกคนสามารถมาใช้ร่วมกันได้นะดังนั้นสาธารณสมบัติของชุมชนเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในชุมชนนะอย่างเช่นสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านนะถนนเสาไฟนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนนั้นให้อยู่ในสภาพที่ทำไมคะที่ดีนั่นเองนะคะเอาละ นะคะนอกจากนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะเราจะทำอะไรของเราได้บ้าง เราลองมาดูนะคะเราลองมาดู เราลองมาดูอันต่อไปนะคะหน้าถัดไปนะคะก็คือหน้านี้นั่นเองนะคะหน้านี้ อ่าหน้าแบบฝึกหัดอันนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะให้เด็กๆนั้นใช้ดินสอนะคะใช้ดินสอถ้าข้อไหนถูกระบายข้อนั้นนะคะข้อไหนถูกให้ระบายข้อนั้นนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าหน้านี้เนี่ยอยู่ในหน้าอะไรนะใครจำได้หน้าหนึ่งร้อยอะไร หนึ่งร้อยสี่สิบอะไรนั่นเอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจำได้ไหมเขาบอกว่า ข้อที่หนึ่งสมาชิกในครอบครัวควรปฏิบัติต่อชุมชนอย่างไร สมาชิกในครอบครัวควรปฏิบัติต่อชุมชนอย่างไรระหว่างอันที่หนึ่งปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชน หรืออันที่สองปฏิบัติตนตามความชอบของตนเอง อันที่สามปฏิบัติตนตามหัวหน้าครอบครัวบอก หนึ่งสองหรือสามดีลูกอันที่หนึ่งค่ะเก่งมากระบายไปค่ะ ระบายข้อที่หนึ่ง นะคะทันไหมอันที่สองนะคะกฎระเบียบของชุมชนนะกฎระเบียบของชุมชนมีความสำคัญอย่างไร กฎระเบียบของชุมชนมีความสำคัญอย่างไรอันที่หนึ่งทำให้ชุมชนมีจำนวนสมาชิกเพิ่มมากขึ้น หรืออันที่สองทำให้ชุมชนมีความสงบเรียบร้อยมากขึ้น หรืออันที่สามทำให้สมาชิกมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นอ่าหนึ่งสองหรือสามดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ข้อที่สองนั่นเองนะใครถูกมั่งเนาะใครทำได้มั่งเนาะนะคะข้อที่สาม ข้อใด เป็นการปฏิบัติตามกฎจราจร ข้อใดเป็นการปฏิบัติตามกฎจราจร อันที่หนึ่งสวมหมวกนิรภัยขณะ นั่งรถจักรยานยนต์หมวกหมวกนิรภัยก็คือหมวกกันน็อกลูกนะคะหมวกสวมหมวกกันน็อกขณะนั่งรถจักรยานยนต์อันที่สองเดินบนพื้นถนนชิดกับทางเท้าทางเท้าก็คือถ้าเด็กๆรู้จักคำว่าฟุตบาทไหมลูกเออฟุตบาทบางทีเราจะเดินบนใช่ไหมอันนี้เขาเดินข้างล่างเดินบนบนพื้นข้างล่างนั่นเองนะเดินบนพื้นถนนชิดกับทางเท้าอันที่สามข้ามถนนตรงทางม้าลายนะทางม้าลายคือไอ้ทางขาวขาวดำดำเนี้ยลูกขาวดำขาวดำสลับกันนะหนึ่งสองหรือสามดีติ๊กตอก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 คำตอบคือข้อที่ สามเก่งมากนะ ระบาย นะข้อที่สี่ ทันไหมลูก ข้อที่สี่ การกระทำใด ที่ช่วยรักษาความสะอาดของชุมชน การกระทำใด ที่ช่วยรักษาความสะอาดของชุมชน อันที่หนึ่งทิ้งถุงห่อขนมไว้ใต้ต้นไม้ เมื่อกินเสร็จแล้วเอาทิ้งมันไว้ตรงนั้นล่ะนะ อันที่สองทิ้งขยะลงในถังขยะ อันที่สามวาดภาพ บนกำแพงวัดอ่า หนึ่งสองหรือสามดีคำตอบคือข้อที่ติ๊กต๊อกข้อที่สองนั่นเองนะทิ้งกระดาษลงในถังขยะนะทิ้งกระดาษลงในถังขยะ นอกจากกระดาษแล้วถุงห่อค่ะห่อขนมอะไรก็ตามนะเมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราก็ทิ้งในถังขยะทำให้ชุมชนของเรานั้นมีความสะอาดเราต้องช่วยกันรักษาชุมชนของเรานะคะอันต่อไปค่ะเปิดหน้าถัดไปนะหน้าถัดไป หน้าถัดไป ข้อที่ ข้อที่ห้านะข้อที่ห้า การรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนข้อใดปฏิบัติถูกต้อง การรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน ข้อใดปฏิบัติถูกต้องระหว่างอันที่หนึ่งป้องกันความเสียหายโดยไม่ใช้งานเลย อันที่สองใช้งานอย่างคุ้มค่าและระวังไม่ให้ชำรุด อันที่สามใช้งานจนเสียหายเพื่อให้จัดซื้อใหม่เออใช้ซะจนพังเลยจะได้ซื้อใหม่นะอยากได้ใหม่นะหนึ่งสองหรือสามดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือข้อที่ สองนั่นเองนะอ้าวระบายไปข้อที่สอง นะครับอ้าวข้อที่ข้อถัดไปแล้วนะข้อที่หกทันไหม ข้อที่หก สิ่งใดเป็นสาธารณสมบัติของชุมชนทั้งหมดนะสาธารณสมบัติ ของชุมชนทั้งหมดอันไหนดีหนึ่งสนามเด็กเล่น สองเออหนึ่งมีสนามเด็กเล่นและถนน สองวัด กับโทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็คือมือถือนั่นเองลูกมือถือนะคะอันที่สามโรงเรียนกับสวนหย่อมในบ้านเราเออสวนหย่อมในบ้านนะอันไหนเป็นสาธารณสมบัติของชุมชน มีคนใช้ได้ร่วมกันทุกคนใช้ได้สามารถมาใช้ได้อันไหนดีหนึ่งสองหรือสามคำตอบคือข้อที่ หนึ่งนั่นเองนะสนามเด็กเล่นและถนนนะซึ่งทุกคนสามารถมาเล่นได้นะสวนหย่อมในบ้านมันมีคำว่าในบ้านนะนั้นอันนี้ไม่ใช่แน่ๆนะคะ วัดกับโทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็คือมือถือเป็นไม่ใช่สิ่งสาธารณะนะเป็นของส่วนตัวนั่นเองนะอันนี้ไม่ใช่นะคะอ้าวข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเมื่อเห็นคนกำลังขโมยทรัพย์สินของชุมชน นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร เออถ้าเราเห็นคนกำลังขโมยทรัพย์สินของชุมชนไปเราควรทำอย่างไรระหว่างอันที่หนึ่งรีบไปแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบ หรืออันที่สองเข้าไปต่อว่าเขาเออก็เข้าไปต่อว่าคนที่กำลังขโมยของ อันที่สามอุ๊ยไม่ยุ่งเกี่ยวเลยดีกว่านะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรอกนะปล่อยคนที่กำลังขโมยก็ขโมยไปเถอะ ได้ไหมหนึ่งสองหรือสามดี อันที่หนึ่งค่ะรีบเข้าไปแจ้งให้กับผู้ใหญ่ทราบนะครับเอาละทันไหม ข้อที่แปดนักเรียน นักเรียนและสมาชิกในครอบครัว จะมีส่วนช่วยเหลือชุมชนได้อย่างไร นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวจะมีส่วนช่วยเหลือชุมชนได้อย่างไรอันที่หนึ่ง วิ่งเล่นในสวนสาธารณะ อันที่สองเล่นฟุตบอลกลางสนามโรงเรียน อันที่สามเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณวัดอันไหนดี เออเราช่วยเหลือชุมชนในเรื่องไหนดีอันที่หนึ่งวิ่งเล่นในสวนสาธารณะหรืออันที่สองอ่าเล่นฟุตบอลกลางสนามโรงเรียนหรืออันที่สามเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณวัดคำตอบคือข้อที่ สามนั่นเองนะเก็บกวาดนะเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณวัดนั่นเองนะครับอันที่เก้าหรือข้อที่เก้านะคะนักเรียนจะดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนได้อย่างไร นักเรียนจะดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนได้อย่างไรอันที่หนึ่งนำสาธารณสมบัติที่ชำรุดนั้นไปขายซะ นะอันที่สองสอดส่องดูแลไม่ให้ใครเข้ามาทำลาย หรืออันที่สามนำสาธารณสมบัติของชุมชนมาเก็บรักษาเอาไว้ที่บ้านของเราเองมันจะได้ไม่เสียหายเอออันไหนดีหนึ่งสองหรือสาม อันที่ สองค่ะสอดส่องดูแลไม่ให้ใครทำไม อ่าสอดส่องดูแลไม่ให้ใครเข้ามาทำลายทรัพย์สินหรือสาธารณสมบัติของชุมชนของเรานะครับ อ่าอันสุดท้ายข้อที่สิบถ้าไม่ดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนจะส่งผลอย่างไรนะถ้าเราไม่ดูแลสาธารณสมบัติของชุมชนจะส่งผลอย่างไรอันที่หนึ่งสาธารณสมบัติของชุมชนเพิ่มมากขึ้น หรืออันที่สองสาธารณสมบัติของชุมชนจะชำรุดเสียหาย หรืออันที่สามสาธารณสมบัติของชุมชน จะสะอาดมากขึ้นเออถ้าเราไม่ดูแลรักษามันจะเป็นยังไงดีลูกคำตอบคือข้อที่ สองนะสาธารณสมบัติของชุมชนก็จะทำให้ชำรุดเสียหายระบายไปนะเมื่อเสร็จแล้วนะให้เด็ก เก็บเอาไว้ก่อนนะเราไปลองทบทวนดูนะไปลองทบทวนดู ส่วนสำหรับวันนี้นะเราจะจบบทนี้เพียงเท่านี้แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย